คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ที่เดิม ที่เดิมนะ ที่ค่าย Evolution Gaming นะครับ บาคาร่าสายฟ้า อ่ะ ลงไป จุดแรก สองร้อยห้าสิบ กับ Player นะ อ่า ดูทรงเข้ามานะไม่ค่อยดีเลยนะ ดูดิ กูว่าแดงออกถี่เกิน โอ้ ชิต โอ้ คู่ คู่แจ็ค โอ้โห เรียบร้อยผม เรียบร้อย เฮ้ย รู้สึกว่าแดงจะกินเยอะนะ แดงจะกินเยอะไป แต่น้ำเงินก็สวนอยู่ ดูดิ น้ำเงินสวน โอ้โห น้ำเงินสวนเยอะเกิน ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง น้ำเงินสวนเยอะเกิน อ่ะ มากับวันนี้ชิวๆนะ บรรยากาศชิวๆ ชิวๆ เพื่อนๆสนใจคนไหน เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยไหม โอ้โห เรียบร้อยผม สี่สอง เอ็ด สี่ โอ้โห ได้แดกอยู่ แดงไหลนะ รู้สึกว่าแดงจะออกเยอะนะตาเนี้ย แดงออกเยอะมาก เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ บาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะ ที่นี่ที่เดียว เหมือนเดิมแหละ เหมือนเดิมแหละ มาดูต่อยก็เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นให้ดู เดี๋ยวเล่นให้ดู ไอคอมเมนต์แม่งเดือดว่ะ ว่าเกาหลีล้วนเลย เกาหลีล้วน เอา เรียบร้อย โอ้ คู่เอ็ด ว่าไงวะ โอ้ บอดว่ะเพื่อน เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้ เรียบร้อยผม ก็ได้อยู่ ติดคูณด้วยนะ คูณสอง คูณสอง เป็นเจ็ดดอกจิกนะ เมื่อกี้ออก เจ็ดดอกจิกคูณสอง แต่คู่อยู่ทางฝั่งน้ำเงิน ทางฝั่ง player นะ เมื่อกี้ อ่า ชิวๆไปดิ เออ แดงไหลแล้ว ดูจากทรงก็รู้ดูดิ แดงไหลอะ แต่ไม่มีทางนะ ผมก็มีทางอยู่ น้ำเงินแน่นอน ตอนนี้ โอ้โห คูณสองว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ โอ้โห สองแต้มงี้ จบแล้ว จบแล้วล่ะเพื่อน เอ้ย ปอกแปดเฉย เอ็ด โอ้โห เรียบร้อย อื้อหือ แตกนะครับ แตกนะครับ หวยแตกที่ใครวะ โอ้โห แตกไม่ค่อยเยอะนะ แตกมาสามแสนกว่า ก็เยอะอยู่ ไอเวนเอ้ย ตะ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 ยังไงก็แดง เงินไม่มีทางไหลเกินสองนะ เฮ้ย มันง่วงเว้ย เชี่ย ง่วงสัตว์ แม่งสับไพ่ช้าง่วงเลยเนี่ยเฮีย เอามาหน่อยโอ้โหสองแต้มพ่อมึงอะ โอ้โหเก้าเรียบร้อยผมไปเหลือขี้อะไรเงินว่าไหลวะ player ไหลแล้ว player ไหลแล้ว เงินไหลเชี่ยวนะเรียบร้อย ไปเกิด ไปเกิดนะ หกห้า สี่สามสองหนึ่ง รีลงรีลารีจอยรีเฮียอะไร เดี๋ยว เร็วเร็ว โอ้เปิดมาสี่ใบโอ้ ก็ลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่ คูณสองคูณสามคูณห้านะแต่คูณห้าแม่งไม่น่าเล่นว่ะดูดิ โอ้โหเรียบร้อย อ้าวสี่แต้มว่ะเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยสี่แต้ม จะไปสู้หกแต้มได้ไง ห่างกันสองแต้มเนี่ย นี่ไหลยาวแน่เลยเพื่อน ไหลยาวแน่เลยเพื่อนเอ้ย เร็วดิจะเหลือขี้แล้ว รออะไรนี่เกาหลีล้วนเลยนี่ อืม เกาหลีล้วนเลย เฮ้ยคนไทยอยู่ไหน อืม คนไทยอยู่ไหนวะ คนไทยอยู่ไหน ขอเสียงหน่อย โอ้โหบอดไปเพื่อน เรียบร้อยบล็อกแปด แปดหลังเว้ยไอ้เชี่ยเก้าหลัง โห พิชตา พิชตา พิชตาเว้ย เอาเรื่องว่ะ เอ๊ะลงไหนต่อดีเนี่ย โหแม่ง แม่งพลิกชะตา ฟ้าลิขิตจริงๆอยู่ชิวเลยเนี่ย อย่างนี้ก็เดาทางออกได้นะ ตาหน้าน่าจะน้ำเงินนะ ตานี้แหละ สองใบว่ะคูณห้าคู่ เป็นสามสามโพธิ์ดำ โอ้โหปเก้าเก้าโอ้โหบอดว่ะเพื่อน ว่าไงวะสองแต้มว่าไงวะ โอ้โหแปดแต้มมันจะมีอะไรเยอะกว่านี้มันจะมีอะไรเยอะกว่านี้บอกแล้วมันจะมีอะไรเยอะกว่านี้อีก เออ โอ้โห ง่วงเว้ยวันนี้ แต่ก็ชิวๆนะมันสบายสบายนะเพื่อนไหลรัวๆเลยเนี่ย ไหลรัวๆไหลรัวๆ My God ทำไมทำอย่างเงี้ย It's beautiful เฉย <laughs> beautiful ดิเฮียแปดเข้าหลัง เสียวเลยนะ เสียวเลยทีเดียวแหละ เอ้ยเก้าอ่ะพอเก้าเรียบร้อย โหแทงเฮียอะไรก็ถูกเนี่ย โอ้โหได้พันห้านะ ลงไปเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบบวกพันห้าแทงเฮียอะไรก็ถูกแล้วตอนเนี้ย ไม่แน่ว่ะเพื่อน ไม่แน่นะ ห้าร้อยไปที่ฝั่ง player แล้วกัน ไหนดูทรงที่มันจะมา ไอ้เฮียนั่นมันปั่นเฮียเนี่ย อ่านอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกนะเพื่อน แต่ภาษาอังกฤษนี่ได้อยู่ แต่เกาหลีคนเกาหลีเล่นเยอะนะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไหนเหมือนกัน แต่บาคาร่าไทยนั่นแหละ เห็นมันขึ้นธงไทยไง โอ้โห คูณสาม คูณสามว่ะ เฮ้ย อย่านะเพื่อน โอ้โหหกแต้ม อย่านะ โอ้โห อย่านะ อย่านะ เรียบร้อยผม มีคูณแล้วไงอ่ะ ใจถึงเหมือนกัน เออ มีคูณแล้วไง ใจถึงเหมือนกัน เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม ยังไม่เคยเสมอเลยนะ ก็ไม่แน่ว่ะ น้ำเงินไม่มีทางไหลนะ ยังไงก็แดง เออ ยังไงก็แดง ทุกคนคิดเหมือนเราเลย ดูดิ สองร้อย สองร้อยหกคน สองร้อยห้าคนดิ คิดเหมือนเรา ดู ไอ้เจ็ดสิบหกคนนะคิดไม่เหมือนเรา เอ้ย โอ้โห ตองแปด เอ้ย คูแปด โอ้โห ตองแปด โอ้โห เรียบร้อยผม บอดเลยเฮีย บอดหมด เล่นเฮียอะไรก็บอด โอ้โห ไปน้ำเงิน น้ำเงินไหลเชี่ยว น้ำเงินไหลเชี่ยวลูก น้ำเงินไหลเชี่ยวนะ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับทุนวันนี้ ผมเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ สี่หมื่นหก ตอนนี้มีอะไร สี่หมื่นห้า แปดร้อย หายไปสองร้อย แต่เมื่อกี้พุ่งๆเลยนะ พุ่งจัด พุ่งจัด ห้าใบวะ มาลุ้นกัน เจ็ดดอกจิกอะเข้าหน่อยเถอะ เจ็ดดอกจิก เจ็ดดอกจิกเข้านี่สวยนะ โอ้โห ผิดดอกไอ้เหี้ย แม่ง แต่ก็แพ้อยู่ดีนะ มันปเก้า โอ้โห เฉย เฉย เอ้ย เหี้ยอะไรเมื่อกี้กูได้ กูลงฝั่งเงินไปไง เอ้ย ลืมดูอ่ะ มีสี่หมื่นหกแล้วเนี่ย สี่หมื่นหกสองร้อย มาเหอะน้ำเงินไหลรัวๆเหอะลูก เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ห้า โอ้โห ไม่น่าเล่นละกู โอ้โห สี่เก้าเรียบร้อยผม สวยงาม เพื่อนๆคนไหน อยากเล่นนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลย เชื่อเหอะ บาคาร่าสายฟ้าเกมใหม่ แค่คนไทยไม่ค่อยเล่นอ่ะ มึงดูมันจะมีอะไรยากวะขาวกับไอ้ฟ้ากับน้ำเงินอ่ะ เนี่ยมันอยู่ข้างๆนี่เลยเนี่ย แปดหมื่นแล้วรวยอะไรเนี่ย เห็นไหม มันแตกนะ ไอ้คนนี้มันแตกนะ หรือว่ามันปั่นไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมเคยได้อยู่ไม้แปด แปดหมื่นอ่ะ เขาลงไปหลักพันอยู่ก็แค่หลักพันอ่ะได้มากับหลักหมื่นอ่ะบาคาร่านี่แหละทำได้ เฮ้ยแต่แม่งคูณสี่ว่ะเพื่อน ทำไงได้วะน่ะ แก้เกมหน่อยโอ้โหเรียบร้อยผม จบ player ห้าแต้ม banker เจ็ดแต้มนะแถมบวกไปคูณสี่นะ แต่เยอะสุดเจ็ดหมื่นสองว่ะเจ็ดหมื่นสองแล้วไงอ่ะ เจ็ดหมื่นสองว่าไงใจใจใหญ่เหมือนกันอืม เออเจ็ดหมื่นสองแล้วไงใจใหญ่เหมือนกัน โอ้โหแดงว่ะ เชี่ยทำไมกูไม่สลับวะ ทำไมกูไม่สลับวะ อืม นัดห้าหมื่นนัดห้าหมื่นเลยโอ้โหเรียบร้อย เอ้ยมาว่ะพอแปด ชิวชิว ชิวชิวๆนะครับวันนี้ ชิวชิวๆนะครับวันนี้ ไม้หนักเพื่อนๆเอ้ยอย่าดีกว่า เจ็ด แปด เก้า สาม ลงไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทในฝั่งของ player นะ ไม่ต้องนับประกันอะไรมากความเลยรัวๆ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 โอ้ โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ โอ้โหเรียบร้อยทุเรศสัตว์ เออ วันนี้จากลาเท่านี้เพื่อนหอมปากหอมคอนะหอมปากหอมคอ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยล่ะ เออเป็นกำลังใจให้ต่อยด้วย ต่อยทำคลิปมาอยากให้ทุกคนมีความสุขนะ แต่ถ้าอยากทุกคนอยากลองตื่นเต้นเองก็ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลย ชิวๆอันนี้ท่านสุดท้ายละเดี๋ยวลุยลุยต่อ อี พี หน้า นะ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วปะ ยี่สิบเจ็ดนะ เฮ้ยคูณห้าว่ะ เรียบร้อยอือหือ banker banker โอ้เรียบร้อยปเก้าจะเป็นไร จะอะไรจะใหญ่กว่านี้ล่ะอะไรจะใหญ่กว่านี้เรียบร้อยร้อยอะไรอ่ะสองพันห้า ชิวๆเพื่อนๆ กินไม้เบาไป สำหรับวันนี้เท่านี้ละครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ